ไม่ไปเลยลูกไม่ไปเลย ไปแบบไม่มีขอบเขตนั่นแหละไม่ไปเลยสิ ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปเลย
Having and not
ไปแบบไม่มีขอบเขตไปเลยลูก
there is no limit.
ไม่แค่รูปแค่นามไม่แค่กายแค่จิต ไม่แค่นอกไม่แค่ในไม่แค่รู้ไม่แค่สิ่งถูกรู้ ไม่แค่เห็นไม่แค่สิ่งถูกเห็นลูก ไปแบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปเลยทุกอย่าง
In a way that not having both having and not having everything.
ไปแบบไม่มีขอบเขตไปเลยลูกไม่มีขอบเขตไปเลย
Without limit, without limit,
นะมันจะได้ว่างล้างกันไป
empty out
รวดเดียวรวดเดียวรวดเดียว
together at once.
ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้นไงลูกไม่แค่นอกแค่ใน
Inner or outer,
ไม่แค่อะไร
not about anything, not just anything.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปเลยทุกอย่างลูก
And not having everything.
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างไปว่างล้างไปไม่มี ขอบเขตล้างกันไปเรียกว่า
Empty out without
นิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง
Nibbana that dissolves the samsara.
นิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ใช่แค่
Nibbana cleanses
ล้างสังสารวัฏหรอกแต่มัน คือทุกอย่าง
not just samsara but everything.
ล้างทุกอย่างคลายช่วยหลุดช่วย
Everything. Cleanse,
ไร้ร่องรอยล้างช่วย
liberate everything, resolve without a trace.
ไม่ไปเลยรวดเดียวเลยลูก
Cut
เออไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
both having and not having.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่แค่นี้ไม่แค่นั้น
Having anything.
ไม่แค่อะไร
Just anything.
ไม่ก็ไม่ได้แค่ไม่ลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Cut cut, cut both cut and not cut.
ไม่ก็คือไม่มีขอบเข
Cut
ต
no limit.
ไม่ก็คือไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Not having both having and not having.
ไม่กันแบบไม่มีขอบเขต
Cut to the way that there is no limit.
ล้างทุก step ล้างทุกขั้น ตอน
Every step, every
สลายขั้นสลายตอน สลาย step
resolve all the steps.
มี step มีขั้นมีตอนก็เพราะมันมีอุปทาน
Still have steps because you have delusive attachment.
ถ้ามันไม่มีอุปทานมันก็ไม่มีขั้นไม่มีตอน
If there is no delusive attachment, there is no step.
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Having both having and not having.
ี นั่นแหละทุกอย่างเลยลูกไปแบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนั่นแหละ
In the way that not having both having and
ไปแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละลูกทุกอย่าง ไปด้วยกันแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละ ไปด้วยกันแบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันนั่นแหละ ไปแบบไม่ต้องเลือกอะไรลูกไม่ต้อง เลือก ทั้งว่างไม่ว่างไม่ต้อง
Đi theo cách không cần chọn,
เลือกทั้งไม่ไม่
không cần chọn cả trống không, cả không trống không, không cần chọn cả không, cả không không,
ไม่ ไม่ต้องเลือกทั้งเลือกทั้งไม่ เลือก
không cần chọn cả chọn, cả không chọn.
แล้วมันจะไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปเอง
Và rồi nó sẽ tự không có, cả có, cả không có.
ไม่ต้องเลือกลูกทั้งว่างทั้งไม่
Không cần chọn con cả trống không, cả không trống không,
ว่าง ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
cả không, cả không không,
ทั้งมีทั้งไม่ม
cả có, cả không có.
ี ไม่ต้องเลือก
Không cần chọn,
ไม่ต้องเลือกแม้กระทั่งตัวไม่เลือกเอ ง
không cần chọn ngay cả chính cái không cần chọn.
แล้วมันจะไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีไปเอ
Rồi nó sẽ tự không có, cả có, cả không có.
ง เรียกว่าไร้ร่องรอยล้าง ทุกสิ่งอย่าง
Gọi là vắng dấu vết rửa mọi
ว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
trống không rửa mọi
เรียกหรือเรียกว่านิพพานล้าง
hay gọi là niết bàn rửa mọi thứ.
ทุก สิ่งทุกอย่าง พร้อมกันเหมือนเดิม ลูกตรัสรู้ช่วยพร้อมกันเหมือนเด
Vẫn đồng thời như giác ngộ giúp nhau đồng thời như
ิม ไม่ต้องแยกอะไรจากอะไรไป
không cần tách cái gì ra khỏi
แยกทำไมให้มันงงในแยกไปแยกทำไมให้ มันลังเลกับ
tách để làm gì cho nó lơ mơ trong cái tách.
เรื่องแยกแยก ไปแยกทำไมมันเป็นทุกกิริยาใน แยกเล่า
Tại sao lại đi tách để mà trở thành hành vi khổ?
พร้อมกันทุกอย่าง ลูก
Đồng thời mọi thứ
พร้อมกันเหมือนเดิม
vẫn đồng thời như cũ.
ไปแบบไม่มีมันทั้งมีทั้ง ไม่มีพร้อมกัน
Đi theo cách không có, cả có, cả không có, đi đồng thời cùng mọi thứ.
ไปนี่แหละทุกอย่าง ไปแบบไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้ง ไม่ตั้ง
Đi theo cách không thiết lập, cả thiết lập, cả không thiết lập, đi đồng thời cùng mọi thứ.
พร้อมกันไปนี่ แหละทุกอย่าง ไม่ต้องกดทับอะไร
Không cần đè nén cái gì,
ไม่ต้องกดดันอะไรลูก ไม่ต้องกดดันอะไร
không cần áp lực cái gì, không cần áp lực cái gì,
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả cần cả không cần,
ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้ง ไม่กดดันอะไร
không thiết lập cả thiết lập cả không thiết lập, không cần áp lực cái gì.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
ดับล้างกันอย่างดี
Dập tắt rửa giúp tốt lắm.
ดับล้างช่วยกันดับล้างช่วย
Dập tắt rửa giúp nhau, dập tắt rửa giúp nhau, kết thúc cái kết thúc giúp nhau, dừng cái dừng giúp nhau.
กันจบตัว จบช่วยกันยุติตัว ยุติช่วยกัน ไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกันนี่ แหละลูก
Đi cùng với nhau theo cách không phải cái gì đi cùng nhau.
ไปด้วยกันแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่
Đi cùng với nhau theo cách không cả không cả không không đi cùng nhau, mọi thứ, mọi thứ.
แหละทุกอย่างทุกอย่าง นี่แหละไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกัน
Đi cùng nhau theo cách không phải cái gì đi cùng nhau.
อุปโลกที่ล้างอุปโลก เองสมมุติ
Giả hợp mà rửa chính giả hợp,
ที่ล้างสมมุติเอง
giả định mà rửa chính giả định.
สมมุติที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยในสมมุติลูกสมมุติที่ล้างสมมุติเอง
Giả định mà không là
สมมุติได้เรื่อยๆ
độc,
สมมุติขณะ ไหนก็ล้าง
là họa trong giả
สมมุติขณะนั้นอยู่แล้วลูกอุปโลกขณะไหนก็ล้างอุปโลก ขณะ นั้นอยู่แล้ว
Giả hợp kiểu gì thì nó cũng đã rửa giả hợp rồi, giả định kiểu gì thì cũng giả định
อุปโลก รูปก็ล้างรูป อยู่แล้วอุปโลกนามก็ล้างนามอยู่แล้วลูก
Giả hợp sắc thì đã rửa sắc rồi, giả hợp danh thì đã rửa danh.
อุปโลก มหากรุณา ได้เรื่อยๆมหากรุณาอุปโลกได้เรื่อยๆมหากรุณาล้างมหากรุณาเองอยู่แล้
Đại từ bi giả hợp được luôn. Đại từ bi rửa chính đại từ bi rồi
ว ไม่มี พิษไม่มีภัย
thì nó sẽ không có độc, không có họa.
เป็นทุกข์ที่ไม่ขังทุกข์
Là khổ mà không giam cầm trong khổ.
ทุกข์ที่ไม่ใช่อะไรในทุกข์
Khổ mà không phải cái gì trong khổ.
ทุกข์ที่ไม่ขังทุกข์
Khổ mà không giam cầm khổ.
อุปโลกทุกอุปโลกมันก็ทุกข์ทั้งนั้น แหละ ลูก
Giả hợp lên thì đều là khổ hết cả đấy.
อุปโลกล้างอุปโลกเอง
Giả hợp rửa chính giả hợp.
อุปโลกที่ไม่ใช่อะไรใน อุปโลก
Giả hợp mà không phải cái gì trong giả hợp.
อุปโลกที่ไม่ใช่การเอาอุปโลก
Giả hợp mà không phải là sự lấy trong giả hợp.
น่ะไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกัน
Không cả không cả không không giống nhau.
คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกมันก็ไหม้กันอย่างเดียว
Nói cái gì không ra, nói cái gì không đúng thì
ไหม้ มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้กันอย่าง
không,
เดียว
không cả không cả không không luôn hết.
คิดอะไรไม่ออกบอกอะไร
Nghĩ cái gì không ra, nói cái gì không đúng thì hãy chỉ không mà thôi.
ไม่ถูกมึงก็ ไหม้กันอย่าง เดียวไหม้ มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น แหละ
Không cả không cả không không.
เออดับมันทั้งดับทั้งไม่ ดับตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดนั่นแหละ
Dập tắt cả dập tắt cả không dập cắt cả cắt, cắt cả không cắt.
มันจะเรียบร้อยไปเองเรียบไร้
Nó sẽ tự trơn tru, nó sẽ tự nhu nhuyến.
ไปเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง
Without a trace. Everything.
มันเป็นรหัสภายในแห่งการตรัสรู้ช่วย
Nó là mật mã của sự giác ngộ giúp,
แห่งการจบตัวจบ ช่วย
của sự kết thúc cái kết thúc giúp.
The code, key for end, ending
เรียกว่าแต่ละประโยคก็ เป็นมหา
Gọi là
กรุณาในประโยคของ
mỗi câu
เขาเอง
là đại từ bi trong chính câu.
ทั้งหมดเรียกมหากรุณาประโยค ประโยคที่มหากรุณาใน
Mỗi một câu là đại từ bi trong chính câu.
ประโยคเอง
Compassion in sentence of great compassion in that sentence.
คิดอะไรไม่ ออก บอกอะไรไม่ถูก
Nghĩ cái gì không ra, nói cái gì không đúng,
Don't know what to say.
มันก็ไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไป
thì hãy không cả không cả không không đi cùng nhau với mọi thứ.
ด้วยกันเลยทุกอย่างตรัสรู้ช่วยไปเลย
Giác ngộ giúp nó luôn.
คิดไม่ออกอ่ะ
Cái mà nghĩ không ra,
บอกอะไรไม่ถูก อย่างเงี้ย
nói cái gì mà không đúng,
มันก็ตรัสรู้ช่วยไป เลยทุกสภาวะทุกสถานการณ์ตรัสรู้
giác ngộ giúp nó luôn. Mọi trạng thái, mọi tình thế,
ช่วยไปเลย
giác ngộ giúp nó luôn.
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอา ทั้งไม่เอาไป
Không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy nó luôn.
เลย Set zero ไปเลย ไม่เอาไม่เอามันก็ไม่เอาทั้งเอาทั้ง ไม่เอาไปเลย
Không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy.
set zero ไปเลย
Both wrong thing and not wrong at once.
ไม่ใช่ reset นะ
Chứ không phải là set up lại.
นั่นแหละมันจะได้กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างว่างล้างกันไป
Trống không.
The dissolution without
นะโปรดแบบไม่ต้องทุกข์ในการโปรดไอ้ ที่มันทุกข์เพราะการโปรดเพราะมันมันโปรดไม่เป็น
Tế độ theo cách không cần khổ. Khổ trong sự tế độ là bởi vì tế độ không được.
โปรด ไม่ล้างการโปรดไปด้วย
Tế độ mà không được, sự tế độ đi.
โปรดเอาโปรด โปรดคาโปรดโปรด ค้างในการ
Tế độ mắc kẹt ở tế độ.
โปรด
Tế độ rồi vướng mắc ở tế độ.
โปรดยังไม่เป็น
Tế độ không rồi.
เดี๋ยวมันจะไม่ทุกข์เพราะการโปรด
Rồi lại khổ bởi sự tế độ.
คนจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา เหมือนกัน
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
เนี่ย ทุกข์ไม่เคยเอาทุกข์
Khổ nó chưa từng lấy khổ.
ไม่เชื่อมันก็ลองไปถามทุกข์ดูสิว่าทุกข์มันเอาทุกข์ไหม
Đi giam cầm khổ, có gọi nó là khổ giam khổ giam cầm khổ không?
ถามมันดูได้ นะ ถ้ามันไม่มีคำตอบมัน ถามมาแล้วมันไม่มีคำตอบนั่นแหละคำตอบไง
Nếu mà không có câu trả lời. Nếu mà hỏi mà không có câu trả lời thì nó chính là câu trả lời.
I give you the answer now.
ลองไปถามทุกข์ดูเลยทุกข์มัน เอาตนเองไหมทุกข์อ่ะ
Thử hỏi khổ xem nào, khổ nó có giam cầm khổ không?
แต่ถ้าถามลงไปแล้วมันไม่มีคำตอบนั่นแหละ คำตอบ
Nếu hỏi đi rồi mà không có câu trả lời
ก็เพราะมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
là bởi vì nó không có cả có cả không có.
That is the answer to it, because it doesn't have both having and not having. That's the answer.
ดังนั้นลูกก็สรุป
Thế con cứ kết luận cốt tủy,
เนื้อหา
You just have to
สรุปล้างสรุปไปเลย
kết luận rửa kết luận,
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา นั่นแหละสรุป
không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy, kết luận rửa
ล้างตัวสรุปเอง
Not grasping, not grasping, and not that is
chính cái kết luận,
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอานั่นแหละลูกสรุป
không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy,
ล้างตัวสรุปเอง สรุปตัวสรุป
kết luận rửa chính cái kết luận, kết
เอง
grasping and not grasping.
luận
That is
rửa chính cái kết luận,
มันก็ตัดตัวตัดเองนั่น แหละจบตัวจบ
và nó sẽ tự cắt chính cái cắt, nó kết thúc chính cái kết thúc.
เองอ่ะมันจะได้หมดตัว ไปค่อยจบ
Như thế thì nó hết cái đi cố,
หมดตัวไปค่อยตัด
nó hết cái đi cố cắt.
สรุปตัวสรุป เองนั่นแหละ
Kết luận chính cái kết luận,
มันจะได้หมดตัวไป ค่อยสรุป
như thế thì hết cái đi cố kết luận.
Make conclusion.
คิดอะไรไม่ ออกบอกอะไรไม่ถูก
Nghĩ cái gì không ra, nói cái gì không đúng,
Don't know what to say.
ถามใครก็ได้ไม่ได้
hỏi ai cũng không được,
แล้วก็ไม่มีใครถามมัน ก็ไหม้กัน
mà bởi vì không có ai để hỏi,
ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อย่างเดียว
chỉ không cả không cả không không mà
ไหม้กันอย่างเดียวไหม้มันทั้ง ไหม้ทั้งไม่ไหม้
không mà thôi, không cả không cả không không mà thôi.
กันอย่างเดียว
When you don't know what
มันจะได้ล้างไม่ได้สลายตัวคิดไม่ออกไอ้ตัวบอกไม่ถูกได้สลาย
Thế thì rửa đi thể
ไป
giải thể bỏ đi cái nghĩ không ra, nói không đúng.
ตัวหาอะไรก็ไม่รู้ พาคิดไม่ออกตัวหาอะไรน่ะตัณหานั่นเอง
Cái quái gì nó vẫn không nghĩ không ra, quái gì mà nó vẫn không nói
ตัณหา เสี่ยมทิฏฐิ
nó là cái gì?
อยากจะคิดอยากจะตีความ
Nó muốn giải thích, nó muốn suy diễn,
เนาะ ปริศนาละปึกหนาละยิ่ง ปริศนาก็ยิ่งปึกยิ่งหนา
cứ dày, càng dính thì càng dày,
ตัณหาอยู่นั่นแหละ
cứ dày như thế,
คิดอยู่นั่น ตีความอยู่นั่น
cứ nghĩ như thế, cứ giải thích như thế.
แต่นั้นไอ้ที่ให้ปริศนากันไว้เนี่ยก็เรียกให้ความปึกหนากันไว้นั่นเอง
Như thế khi mà cho nhau cái sự quan sát, sự xem xét thì chính là cho nhau sự dày đặc,
ให้แต่ปึกให้แต่หนา
thì cho nhau một cái dày đặc.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปเลย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy ngay luôn thôi.
ลูก มันจะได้ล้างตัวล้าง เองเออ
Như thế thì rửa chính cái rửa, giải thể chính cái giải thể,
สลาย ตัวสลาย เอง อย่าให้มันปึกหนา
để nó trở thành dày đặc.
And it won't be a desire, won't be a, an attachment.
ไม่เหงาไม่เหงาทุกอย่างทุกอย่าง
Không buồn, không buồn mọi thứ mọi
ที่มึงเหงา ห้องมีแต่ตัวมึงเองมึงก็เหงา แหละ
You feel lonely because
แต่ทุกอย่างสิเออ
buồn là bởi vì có bản thân thì thế là buồn.
You focus on yourself. Everything
มัวแต่อะไรใน อะไรมึงก็เหงา
Ám ảnh cái gì trong cái gì.
แหละเดี๋ยวเหงาแล้วเดี๋ยวมึงก็เหงาต่อไปอีกทีนี้
On
Rồi, rồi lúc buồn và rồi lúc lại
keep on feeling lonely.
แต่ทุกอย่างจะไปเหงาได้ ไง เล่า
kêu gào chứ. Khi mà mọi thứ thì làm sao mà buồn được.
Then you open up everything.
บานทิ้งบาน ไม่ใช่ บัวตูมบัวบานเว้ยบานทิ้งบาน
Nở bỏ nở, bông hoa sen nụ, không phải là bông hoa sen nụ bông hoa sen nở.
หมด ตูมหมดบาน
Nở bỏ nở chứ cái gì hết nụ hết nở.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะ เหงาได้ยังไง
Từ không lấy cả lấy cả không lấy mọi thứ.
ที่มันเหงาก็เพราะมันมัวแต่อะไร
Nó buồn là bởi vì cứ ám ảnh cái gì trong cái gì.
ในอะไรอยู่นั่นแหละเพราะมันมัวแต่อะไรในอะไรอยู่สักหน่อยมันก็จำเจสัก
Chúng mày vẫn còn ám ảnh cái gì trong cái
หน่อยมันก็เบื่อ
thì mọi thứ đều là buồn tẻ, mọi thứ đều là chán chường.
เบื่อแล้วก็เหงาเหงาแล้ว ก็เหงาต่อไปอีก
You identify and then you are crying.
Và rồi buồn rầu và rồi
ก็ทุกอย่าง สิ
kêu gào chứ. Hãy mọi thứ đi.
So everything.
เออ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่เหมือน
Không cả không cả không không giống nhau.
กันเด็ดขาดกับทุกอย่างหน่อย
Hãy tuyệt đối với mọi thứ.
เด็ดขาดกับทุกสิ่งอย่าง หน่อยสมุจเฉทกับทุกสิ่งอย่าง
Hãy tuyệt đối với mọi thứ.
หน่อย
Hãy tuyệt đối với mọi thứ.
With everything.
เนื้อหาตรัสรู้เหมือน กันก็ไม่สิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Hãy chỉ trong giống nhau. Không,
เรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่
không cả không cả không không,
ตัด
gọi là cắt cả cắt, cắt cả không cắt.
That's the essence of enlightenment.
ตัดมันทั้งตัวตัดตัดมันทั้งตัวไม่ตัด
Cắt ngay cả cái cắt, ngay cả cái không.
เนี่ยแค่ดำริทุกอย่าง แล้วมาหา
Chỉ với tâm lý mọi thứ
ดำริแค่ดำริ มันก็เรียบร้อยแล้วลูก
nó đã đại niệm
ทุกอย่าง
thì mỗi tâm lý mọi thứ.
แค่ดำริมาหาดำริสิ
Hãy đại niệm đi.
อย่ามัวแต่เบ็ดเตล็ดดำริ
Thì vẫn còn ám ảnh tủn mủn
ทุกอย่าง
mọi thứ.
ไปตรัสรู้อะไรทีละอย่างสองอย่างมัน ไม่เมื่อยในตัว
Đi giác ngộ cái gì mà từng thứ từng thứ một.
ตรัสรู้เหรอ ตรัสรู้พร้อมตัด พร้อมกัน
Giác ngộ đồng thời, khi giác ngộ đồng thời hết thảy.
จะ ตัดอะไรเล่าทีละอย่างสอง อย่างมันไม่เมื่อย
Đi cắt cái gì từng thứ từng thứ một để mà mệt mỏi trong cái sự đi cắt.
ในการตัดหรือไง ตัดทุกอย่างสิได้ พร้อมกันพรึบเดียว
Hãy mọi thứ nó đồng thời luôn một lần.
ไม่ก็ไม่เหมือนกัน ไม่มันทั้ง
Không thì là không giống nhau,
ไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันก็ เรียบร้อยพร้อมกันทุกอย่าง
không cả không cả không không giống nhau mọi thứ.
แล้ว จะไปตัดอะไรล่ะทีละ อย่างสองอย่าง
Đi cắt cái gì từng thứ từng thứ một,
ลูกก็พร้อมกันเลยสิ
hãy đồng thời đi.
มันจะได้ไม่เป็นทุกกิริยา ในการตัด
Như thế thì không thành hành vi khổ trong sự đi cắt.
ละก็เหมือนกัน เป็นละอะไรเล่าทีละอย่าง
Từ bỏ cũng giống nhau,
สองอย่าง
từ bỏ cái gì từng thứ một
ให้มันเป็นทุกกิริยาในการละ เล่า
để thành hành vi khổ trong cái đi từ bỏ.
ก็ทุกอย่างสิ ละมันทั้งละละมันทั้งไม่
Hãy mọi thứ đi,
ละ
từ bỏ cả cái từ bỏ, từ bỏ cả cái không từ bỏ,
ละมัน ทั้งละทั้งไม่ละไปด้วยกันนั่น แหละ
từ bỏ cả từ bỏ cả không từ bỏ cùng với nhau.
ทุกอย่าง
Mọi thứ.
Everything.
นั่นแหละไหม้มัน ทั้งไหม้ทั้งไม่
Như thế, không cả không cả không không như thế.
ไหม้ แหละ ก็ จบตัวจบให้ เองยุติ
Thì nó đã tự kết thúc cái kết thúc và nó tự dừng cái dừng và nó tự tắt cái tắt đồng thời luôn một lần một phát.
ตัวยุติ ให้เองตัด ตัวตัดให้เอง พร้อมกัน พรึบเดียว คิดอะไรไม่ออก บอกอะไรไม่
Nếu cái gì không ra nói cái gì không đúng,
ถูกมันก็ไม่ต้องคิดก็ไม่ต้องบอกก็ไหม้ ไปเลย
không cần nghĩ, không cần nói, hãy không luôn.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไป เลยลูก
Không cả không cả không không ngay luôn.
จะคิดหรือไม่คิดก็ไหม้ เหมือน เดิมไหม้มันทั้งไหม้
Cho dù là nghĩ hay là không nghĩ cũng hãy không cả không cả không không như cũ.
ทั้งไม่ไหม้เหมือนเดิม จะคิดหรือไม่คิดก็ ไหม้เหมือนเดิม
Cho dù là suy nghĩ hay không suy nghĩ, vẫn không cả không cả không không như cũ.
ไหม้มันทั้งไหม้ ทั้งไม่ไหม้เหมือนเดิม ไม่มีช่องว่างแห่งมหากรุ ณาไม่ต้อง
Không có khoảng trống của
เว้นวรรคมหากรุณา มหากรุณาแห่งการตรัสรู้ช่วยไม่
đại từ bi, đại từ bi của sự giác ngộ giúp,
ต้องเว้นวรรค ไม่ต้อง สุญญกัปไม่ต้องมี
không có khoảng cách,
ช่องว่าง
không có khoảng cách, không cần có khoảng cách,
For a gap,
không cần có ngắt quãng.
จะคิดไม่คิดก็ ไหม้เหมือนเดิม
Cho dù là suy nghĩ hay không suy nghĩ cũng không luôn,
ไหม้มันทั้ง ไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือน เดิม
không cả không cả không không như cũ.
แล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นเบสิ กแห่งมหา
Và rồi mọi thứ nó sẽ là căn bản của đại nguyện,
ดำริเลย หรือว่าเป็นเบสิกแห่ง
là căn bản
มหาดำริเลยคำ ว่าทุกอย่าง
của đại mọi.
Everything.
มันจะหมดทั้งส่วนตัวหมด ทั้งส่วนรวมพร้อมกัน
Nó sẽ hết cả
ไปล้าง
cá nhân, nó sẽ hết cả cộng đồng đồng thời, nó sẽ rửa cả cá nhân, rửa cả cộng đồng đồng thời.
ทั้งส่วนรวมส่วน ตัว พร้อม กัน ตรัสรู้ช่วยทั้งส่วนตัวส่วน รวมพร้อมกัน
Giác ngộ giúp cả cá nhân, giác ngộ giúp cả cộng đồng đồng thời bởi mọi thứ.
เลย คำว่าทุกอย่าง เนี่ย มันเป็นเบสิกแห่ง มหาดำริ
Đó là căn bản của đại nguyện.
แล้วมันก็อัพไปสู่มหากรุณา แห่งการตรัสรู้ช่วย
Và rồi nó sẽ tự nâng cấp lên của sự đại từ bi do sự giác ngộ giúp không nào khác.
สถานเดียว ไม่เป็นอื่น เป็นพื้นฐานของมหา กรุณามหา
Là nền tảng của đại từ bi, đại nguyện,
ดำริ ทุกอย่าง
mọi thứ.
มันไม่ใช่ทีละอย่างสอง อย่าง
Nó không phải là từng thứ một.
มันไม่ใช่แค่ภพหนึ่งภูมิใด มัน
Nó không giới hạn ở cõi nào, kiếp nào, mà là mọi thứ.
ทุกอย่าง ให้ไปอย่างเดียวเลยลูก ไม่ต้องหาเพื่อนให้อย่างเดียว
Hãy chỉ cho đi, chỉ cho đi,
ดับล้างช่วย อย่างเดียว
dập tắt lửa giúp duy nhất,
ว่างล้างช่วยกัน อย่างเดียว
trống không lửa giúp nhau duy nhất,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไปด้วยกัน
không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau,
ไม่ต้องหาเพื่อน
không cần tìm bạn,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
không cả không cả không không,
ตรัสรู้ช่วยเพื่อน
giác ngộ giúp bạn,
ไม่ต้องหาเพื่อน
không cần đi tìm bạn,
ตรัสรู้ช่วย เพื่อน
giác ngộ giúp tất cả mọi bạn,
ตรัสรู้ช่วยทุกอย่าง
giác ngộ giúp mọi thứ,
จบตัวจบ ช่วยทุกอย่าง
kết thúc cái kết thúc giúp mọi thứ.
ถ้าจะไปหาเพื่อนคุณก็ไปตรัสรู้ช่วยเพื่อนกันแล้วกัน
Nếu mà đi tìm bạn thì hãy giác ngộ giúp bạn.
แต่คำว่าเพื่อนของคุณน่ะ มันคืออะไรรู้
Giác ngộ giúp bạn của chư vị.
ไหม มันคือทุกอย่าง
Bạn nghĩa là mọi thứ.
เพื่อนเยอะมาก
Bạn nhiều lắm.
เพื่อนเยอะมากเลย
Bạn nhiều lắm luôn.
เพื่อนของคุณก็คือทุกอย่าง
Bạn của chư vị tức là mọi thứ.
ตรัสรู้ช่วยทุก อย่าง
Giác ngộ giúp mọi thứ.
I did not follow, and so I missed two parts.
เขาไม่สามารถจะหาคำตอบได้
And
ต่อไปนี้ลูกไม่ต้องทิ้งทั้งความเชื่อและความไม่เชื่อให้หมด ไม่ต้องเชื่อ
You discard the belief or not believe.
และไม่เชื่ออะไร
no, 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 it was not like that. I like I used to believe uh,
เขาเคยที่จะเชื่อ
in twenty twenty-nine, in twenty twenty-one, I was told to do something.
ก็ไม่ต้องเชื่อแล้วนะลูก
You don't need to believe anything.
ทิ้ง ทิ้งให้หมดเลยทั้งเชื่อไม่
หลวงพ่อ said that
เชื่อ
let go of the believing
และจะไม่มีปัญหา
and then there is no problem.
And so I was told to do actually something, and I didn't do that
เขาไม่ได้ทำ
because I didn't have the confidence.
เขาไม่มีความเชื่อ
And so it was to do, it had something to do with one person. We
มี บางอย่างที่ทำกับใครบางคนแต่ว่าเหลือกับกับคนอื่น
had to meet and we had to work together. But, uh, and then I did not do that.
มันก็ไม่เป็นไร
And then the person finally died this year.
ครับ ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
And then I keep getting messages, and sometimes like I dream and then that becomes true.
ได้ได้ ได้นิมิตได้อะไรตลอดเวลา
Like,
อืมอันนั้นเป็นสัญญาณส่งเข้ามาให้จิตได้รับรู้
It is a sign that send you to the mind to
จาก นิมิตจุดนั้นจุดนี้ อะไรภพภูมิ
yeah,
receive it.
ต่างๆ
I have my guides and I
เขาเขา รู้ว่ามี
can direct,
ทางนำทาง
yeah, they tell me.
พาเข้าไป
But now I'm like lost. Um,
แต่ตอนนี้เหมือน กับหลงทางไม่รู้จะทำยังไง
like I don't know what to do. But I know what I have to do.
ตอนนี้ให้ท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรนะ ดีๆ
Right now you just middle
จำไว้ดีๆนะ
of everything.
ให้ท่ามกลางไปแบบไม่ อะไรกับอะไรทุกเรื่องเลย
To be amidst with everything. You be amidst with everything.
อืม จำข้อนี้ไว้
Remember this.
คำว่าหลงทางมันเริ่มต้นจากการที่เราหาหนทาง
Lost the way is caused that you find the way.
ตัวหา หนทางน่ะคือความหลงชนิดหนึ่งเรียกว่าตัณหา
When you search for the way, the way is
นั่นเอง ดังนั้นต่อไปนี้ให้ลูกท่ามกลางซึ่งทุกคนก็ท่ามกลาง
lost actually.
ทุกสิ่งอย่างกันอยู่
From now,
แล้ว
you are missed in everything.
ให้ท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรอย่าง เดียว
Amidst in the way, there is
แล้วมันจะนอกเหนือ ความยึดติดไปเองลูกไม่
not something to do with it.
ว่าอะไรอะไร
And then it's beyond attached and not attached.
แล้ว มันไม่ต้องเลือกอะไรทั้งหมด ทั้งสิ้นมันไม่ต้องเลือกอะไร
And you don't need to choose for anything.
มันจะตามเหตุตามปัจจัยแบบแล้ว แล้วไป
And let it follow the factor,
ให้ลูกท่ามกลางไปแบบ ไม่อะไรกับอะไร
and then let go and let go.
ทุกอย่าง
Just emit with everything,
นะ อันนี้แหละแล้วมันจะหมด
not identify anything,
ตัวยุ่งยากไปเอง
and then there is no trouble and no difficulty at all.
อย่างนี้นะ คือไม่ต้องปฏิเสธอะไรแล้วก็ไม่ต้อง ยอมรับอะไรทั้งหมด
You do not to refuse or reject anything
ให้นอกเหนือ ตัวปฏิเสธนอกเหนือตัวยอมรับไปเลยลูก
beyond rejecting
นอกเหนือตัวเชื่อไม่เชื่อไปเลย
and receiving, beyond believing and not believing,
ทุกอย่างให้ ทำกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรอย่างเดียว
everything amidst with everything.
แล้วมันจะไม่ยุ่งมันจะไม่ยุ่งนะลูกนะ
And then there is no trouble, no messy.
เมื่อก่อนที่มันยุ่งเพราะลูกยังสอดแสวงอยู่
Later on,
จะเอายังไงจะเอายัง
that is difficult because you're still searching what to do.
ไง ไอ้คำว่าจะ เอายังไงอย่างนี้ก็แล้วมันเป็นภาวะตัณหาที่ ดิ้นรนแล้วมันจะยุ่งไปเรื่อยๆมันจะไม่จบไม่สิ้น
Still searching what to do is the desire to manipulate it.
นั้นต่อไปก็ก็
From now on,
ทำกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรไปเลย
you'll be amidst with everything,
ทุกอย่างเท่านั้น แหละแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นธรรมชาติที่มันไม่ยึดแม้กระทั่ง
amidst with everything.
ตัวธรรมชาติเอง
And that is natural, that not attached to the non-attachment itself.
ไปแบบนี้เลย นอกเหนือยึดไม่ยึดไปเอง
Beyond attached and non-attached accordingly.
ก็ทุกวันนี่นะท่ามกลางไป แบบทุกวัน
So every day, be amidst with everything.
ไม่ต้องคิดว่าจะต้องเลือกหรือไม่เลือกอะไร
Do not need to think to choose or not choose anything.
ไม่ว่าจะติดจะหลุดจะพ้นไม่พ้นไม่ต้องเลือกอะไร
Whatever liberate or not liberate, do not choose.
ท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรเนี่ย ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างท่ามกลาง
Be amidst in the way, not identify anything.
รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนอกในสรรพสิ่งสรรพ ธาตุปรากฏการณ์
Be amidst with the perception, the sense of the facts.
ในจิตใน นิมิตนั่นนี่ก็ ท่ามกลางไปแบบไม่
In the mind, in thinking, in the dream.
อะไรกับอะไร
Be amidst with everything.
ไม่ว่านิมิตสัญญาณจะส่งมาแบบไหนอย่างไรลูกก็ท่ามกลาง
Whatever the sign or send it to your dream,
ไปแบบไม่อะไร กับอะไร อย่างเดียว
you just amidst with that.
และจะไม่วุ่นวายตามเลย
And then you don't miss it with that.
มันจะเลิกวุ่นวายตามไป
Don't be difficult with that.
มันไม่มีข้อปฏิบัติอะไรนะลูกนะ
There is no rule to practice anything.
อืม ถ้ามันมีข้อปฏิบัติอะไรมันจะยุ่งเพราะตัวปฏิบัตินั่นแหละ
If you practice anything that is missing with the practice, this is the problem in the practice.
มันเป็น ปัญหาในตัวปฏิบัติ อืม เดี๋ยวลูกก็อยู่ไปสักพักอยู่ไป
You just stay here for long, just for a while.
คุยกันไป รีแลกทิ้งตัว relax เอง
Discard, relax, and relaxing.
อืม
Release and releasing.
แม้แต่ relax ก็ไม่เอาในตัว relax relax ทิ้งตัว
Relax, that doesn't grab the relax.
relax